ด่วนอุตุฉบับที่ 5 จับหลังคาไว้ลมแรงมากอีสานกลางตะวันออกรับมือวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ลมกระโชกแรงประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงพื้นที่ฝนฟ้าบริเวณภาคใต้ รวมถึงการพยากรณ์อากาศคาดการณ์อากาศหนาวเย็นในช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์จนถึง 6 มีนาคมและภาพข่าวจากต่างประเทศเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับจากที่แอดมินได้มีการประกาศแจ้งเตือนจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาประกาศแจ้งเตือนล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน 5 ฉบับแล้วนะครับรวมถึงการแจ้งเตือนก่อนหน้านี้ที่แอดมินได้มีการแจ้งเตือนเอาไว้ว่าจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและอากาศจะเริ่มเย็นลงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนพื้นที่ไหนบริเวณภาคอีสานเมื่อคืนนี้ที่เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาแล้วบ้างหรือบริเวณพื้นที่ไหนของบริเวณภาคกลางที่เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาดึกๆของเมื่อคืนนี้กันบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับส่วนฝนประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ไม่มีฝนนะครับยังไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของฝนนะครับยาวเลยตั้งแต่ในวันนี้ 25 กุมภาพันธ์จนถึง 6 มีนาคมยังไม่ปรากฏโมเดลว่าจะมีฝนแต่อย่างใดนะครับมีแค่ลมหนาวเข้ามานะครับแต่อากาศจะไม่หนาวมากเท่ากับช่วงระยะเวลาที่ผ่านๆมาสาเหตุปัจจัยจากอะไรก็ไปดูในคลิปที่แอดมินได้ลงให้เมื่อวานนี้นะครับทั้งในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นที่ผ่านๆมาก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้แอดมินเอาคลิปมาให้ชมกันนะครับ ซึ่งคลิปภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นคลิปจากลมกระโชกแรงที่เริ่มเข้ามาตั้งแต่ในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ที่บริเวณบ้านของแอดมินเองนะครับที่บ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษรวมถึงเมื่อคืนนี้นะครับตั้งแต่ในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาลมก็เริ่มกระโชกแรงเข้ามานะครับเสียงดังเติ้งเติ้งเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดประตูหน้าต่างเอาไว้ก็ยังมีเสียงลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับทั้งคืนเลยนะครับเมื่อคืนนี้พื้นที่ไหนที่มีสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับและในวันพรุ่งนี้เส้น 1016 เฮกโซปาสคาลจะแตะที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนบนนะครับบริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬหนองคายนะครับบริเวณนี้ดังนั้นในด้านของเส้นที่ถี่ลึกและต่อเนื่องก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาตลอดทั้งช่วงนะครับในช่วงนี้ 25 26 จนถึง 27 กุมภาพันธ์หลังจากนั้น 28 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปลมกระโชกแรงก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับแต่อากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ยังคงมีเข้ามาได้ตลอดทั้งช่วงจนถึงในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 หลังจากนั้น 1 มีนาคมจนถึง 6 มีนาคม มวลอากาศเย็นจากกำลังแรงก็จะอ่อนกำลังลงเป็นกำลังปานกลางนะครับ ก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาตลอดทั้งช่วงนะครับ ยังไม่เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับ รอให้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงกว่านี้ก่อนนะครับ และเข้าเกณฑ์ของฤดูร้อน ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะออกมาประกาศแจ้งเตือน การเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนพื้นที่ฝนยังไม่มีตลอดทั้งช่วงนะครับ ในช่วงนี้ ส่วนในวันนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นระหว่าง 1014 จนถึง 1023 เฮกโตปาสคาลนะครับ ที่แผ่เข้ามาแตะบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ดังนั้นนะครับ ในช่วงเช้าก็จะเริ่มมีอากาศเย็นเข้ามาแล้วนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อน ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศจะเริ่มเย็นลงตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ 26 จนถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับ และลมกระโชกแรงจะเริ่มขึ้นแล้วในวันนี้ ทั้งภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับ ล่าสุดได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน ฝนตกหนักภาคใต้ คลื่นลมแรงอ่าวไทย เป็นฉบับที่ 5 กระทบตั้งแต่ในวันนี้ 25 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้น คลื่นลมอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยตอนบนตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนอันดามันห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และในช่วงวันที่ 27 จนถึง 28 กุมภาพันธ์ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะทางตอนล่างจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มต่ำ ขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ รวมถึงระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน อากาศจะหนาวเย็นลง อุณหภูมิจะลดลง ประมาณ 2-5 องศาในระยะแรก จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา ขอให้ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง และอัคคีภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ และกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป 17 นาฬิกา 25 กุมภาพันธ์ 2566 พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้ เราจะเห็นได้ว่ายังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน ที่ยังคงพัดเข้ามาปกคลุมในบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือทางตอนบน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย รวมถึงบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนในบางพื้นที่นะครับ ดังนั้นพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นเข้ามา จนถึงหนาว และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า รวมถึงอุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 2-3 องศา ต่ำสุด 15-21 องศา และสูงสุด 31-35 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-12 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 2-3 องศา โดยส่วนมากจะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นนะครับ จะไม่หนาวมากเท่ากับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านๆมา อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 15 จนถึง 20 องศา และสูงสุด 27-31 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-15 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีฝนนะครับ ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 2-3 องศา ต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 32-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่หนาวมากเท่ากับช่วงเวลาที่ผ่านๆมานะครับ ภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 2-3 องศา ต่ำสุด 19-24 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล มีเมฆบางส่วน ลมกระโชกแรง อุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย 1-2 องศา ต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝน 20% ของพื้นที่ ส่วนมากในนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา สูงสุด 31-33 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 10% ส่วนมากเน้นพังงา กระบี่และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา สูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวต่างประเทศกันนะครับ ภาพข่าวต่างประเทศภาพแรกที่ฟิลิปปินส์ ปลาซาดีนเกยตื้นจำนวนหลายตัน ในเมืองมันดาออน จังหวัดมาสเบต ประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งหน่วยงานประมงแจ้งว่าอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของอุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเล หรืออาจเป็นไปได้ว่าแหล่งอาหารของพวกมันอยู่ใกล้ชายฝั่งทำให้เกยตื้น ส่วนสาเหตุอื่นๆอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งนะครับ ถ้าบ้านเราเป็นแบบนี้แอดมินไม่คิดเลยนะครับว่าเราจะเอาปลาที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ไปทำอะไรกันบ้าง หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ